ที่ไม่มีสคริปต์ให้เหรอคะ
พูดได้เลยพูดได้เลย
คิดยังไงเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศ ปัจจุบันนะคะ เด็กสมัยนี้นะคะ จะโดนเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นจากในครอบครัวเอง หรือว่าตามที่สาธารณะ หรือแม้แต่กระทั่งเด็กที่ถูก เอ่ออุปการะมาโดยพ่อแม่บุญธรรม โดยที่เด็กเหล่านี้นะคะ จะเป็นเมื่อโดนกระทำแล้วจะมีอาการคือการซึมเศร้า ไม่กล้าแสดงออกและจะเกิดอาการกลัวค่ะ แต่เด็กกลุ่มนี้จะว่าเป็นเด็กที่น่าสงสาร เพราะว่า เขาอาจจะมีความซึมเศร้า ความวิตกกังวล หรืออาจจะมีการเสียสติไปเลยก็ได้ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็อยากจะให้พวกผู้ใหญ่นะคะ ช่วยเข้ามาแก้ปัญหา อย่างเช่น จะต้องตรวจสอบเด็กที่ถูกนำไปเลี้ยงหรือนำไปเป็นลูกบุญธรรม ต้องสืบประวัติผู้ที่นำไปเลี้ยงก่อนว่าเขามี นิสัยยังไงเพื่อ ป้องกัน <laughs> เด็กนั้นถูกกระทำชำเราค่ะ
ก็คิดว่าการล่วงเล่ล่วงละเมิดทางเพศเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเพราะว่า เด็กสมัยนี้มีอะไรก็อาจจะไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นอาจจะเก็บไว้คนเดียวหรืออาจจะไม่กล้าบอกกับใคร ก็อยากจะให้ผู้ปกครองของเด็กทุกคนให้ความใกล้ชิดสนิทสนมกับเด็กมากขึ้นกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นอย่าใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะ
อุดมคติส่วนตัว
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะว่ากล่าวตักเตือนเด็ก แต่ที่จริงแล้วสมควรจะให้คำแนะนำที่ถูกต้อง แล้วก็บอกวิธีการป้องกันหรือการแก้ไขปัญหามากกว่า
ค่ะ
ครับ